วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง สวัสดีค่ะวันนี้วันลอยกระทง สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะวันนี้เราสองคนน้องซันนี่กับคุณแม่จะมาทำกระทง ลอยกันนะคะอุปกรณ์ที่มีก็คือหยวกกล้วย ใบตองนะคะแล้วก็ดอกไม้ที่ใช้ในการตกแต่งนะคะ นี่แล้วก็มีใบไม้ที่อยู่ที่บ้านของคุณแม่เอามาตกแต่งนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยเราตัดใบตองเป็นแบบนี้นะคะ นี่แล้วเราก็ พับกลีบได้เลยค่ะ แล้วเราก็เอามาติดบน หยวกกล้วยนะคะเดี๋ยวน้องซันนี่จะเป็นคนตกแต่งดอกไม้ให้ นะคะแล้วก็ทำติดไปเลย ติดให้รอบเลยนะคะ นี่ใกล้เสร็จแล้วง่ายๆเอง นี่ แล้วเราก็ ทำขอบ ของกระทงนะคะเครื่องบินมาโอ้ โอ้เครื่องบินมา นี่แล้วก็ติดขอบรอบนะคะ ค่ะลูก โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนตกแต่งกันแล้วนะคะน้องซันนี่เอาดอกไม้ใส่เลยค่ะ ใส่แบบนี้นะ ใส่แบบนี้เลย ค่ะใส่ลงมาอ่ะอันนี้เอาอันนี้ใส่ด้วย ใส่ได้เลยค่ะ ใส่เลยอุ้ยไม่ต้องเอาออก <laughs> ใส่นะคะไม่เอาออกนะคะ อืมใส่เลยค่ะใส่เลยใส่เลย นี่แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการ ใส่ใบไม้ตกแต่งไปอีกนะคะ นี่ นี่จะได้มาเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาดอกไม้ธูปเทียนมาปักกันเลยดีกว่านะคะ นะตอนนี้ไปเอาดอกไม้ธูปเทียนจากคุณป้าเร็ว เอามาแล้ว
ให้คุณแม่ลูก
มา เอาดอกไม้ธูปเทียนมาปักกันเลยค่ะ นี่ไงคะกระทงของพวกเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวพวกเราไปลอยกระทงกันนะคะ ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยอ้าวน้องซันนี่ เรามาลอยกระทงกัน น้องซันนี่เรามาลอยกระทงกับคุณแม่กันนะคะอ่ะซันนี่จับ ลอยเลยใส่ลงไปในบ่อปลาเลยนะคะอ่ะซันนี่ยืน ขออธิษฐานขอให้น้องซันนี่สุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีไม่ดื้อนะคะทุกคน อ่ะนี่ลอยเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ทุกอย่าง เออคือปะอันนี้ นี่ โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอลาเป็นเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อืม วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ก็เชิญน้องแก้วออกมาลำวง